แอฟ ทักษอรหอบดอกไม้ไปแสดงความยินดีกับนนกุล โมเมนต์นี้ดีต่อใจเมื่อแอฟ ทักษอรหอบช่อดอกไม้ช่อโตไปให้กำลังใจหวานใจรุ่นน้องอย่างนนกุลชานน ในงานเปิดตัวร้าน hangles Flagship Store ของฝ่ายชายที่ทำร่วมกับพี่สาวน้องสาวที่ชั้นหนึ่งสยามสแควร์วัน งานนี้ก็มีโมเมนต์อวดความหวานพาเขิน เล่นเอาฟินจนจิกหมอนแทบขาดกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่
อีเวนต์แรก
เออเนาะเราก็แบบคาดกันไปคาดกันมาก็ไม่ล่งตัวสรุปก็เลยพองานนี้ลงตัวเฉยเลยก็คือว่างตรงกันด้วย
<laughs> ใช
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ